วันนี้ค่ะเป็นวันที่ดีมากๆค่ะ เพราะว่ามีพัสดุมาส่งนะคะ เป็นนี้แล้วก็เป็นเจลลี่บีนะคะอันนี้ได้แกะไปแล้ว กลิ่นมันก็ไม่ได้แย่อย่างที่คิดเนาะ แต่มันก็จะอ้วน <laughs> คือแบบปวดท้องว่ะ ข้างในนะคะก็จะมี100เม็ดนะคะ แล้วเขาก็จะมีอันนี้มาให้นะ อีรสอ้วกดูดิ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่ามีรสอะไรบ้าง รสที่มีนะคะก็เป็น ถุงเท้าเน่า ผลไม้รวม หญ้า เลมอนลามรสเลมอน ไข่เน่า ป๊อปคอร์น ยาสีฟัน บลูเบอร์รี่ อ้วก แล้วก็พีช แล้วก็จะเป็น อาหารหมา แล้วก็เขาเรียก ใช่ ช็อกโกแลตพุดดิ้งนะคะ พุดดิ้งมั้งนะ น่าจะใช่ แล้วก็เป็นรสขี้มูก แล้วก็เป็นรสอะไรลูกแพรหรือเปล่าไม่รู้นะคะ แล้วก็เป็นชีสเน่า เป็นคาราเมลป๊อปคอร์น baby ไม่รู้เหมือนกันแต่น่าจะเกี่ยวกับเหม็นๆกับเด็กนะคะ แล้วก็จะเป็น coconut มะพร้าว skunk นะคะ แล้วก็จะเป็นอะไรอีกไม่รู้นะคะ อันนี้ค่ะ อันสุดท้ายเลย แล้วเขาก็จะเป็นรสทั้งหมดนะ เดี๋ยวก็ไปดูกันเลย เฮ้ยต้องกินจริงๆเหรอ ไม่ก็ อุปกรณ์เสริมนะคะ ก็มีน้ำเปล่า ที่คายแล้วก็ นะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลย ไม่พอ เราจะมานี่กัน จะได้รสอะไรคะ เดี๋ยวยังไงทำยังไง ยังไงอ่ะให้มัน ได้รสอันนี้นะคะยังไม่มีอยู่นะคะ เดี๋ยวเขาจะตีแบบนี้เลย เดี๋ยวทำนะคะ3 2เดี๋ยวมาดูกันว่าได้รสอะไรตอนนี้นะคะ ได้รสอันนี้นะคะ ไม่แน่ก็จะเป็นรส รสอะไรนะลืมแป๊บนึง ไม่แน่นะคะ ก็จะเป็นรสถุงเท้าเน่าหรือไม่ก็ผลไม้รวมนะคะ ต้องคอยดูกันเนาะเดี๋ยวเราไปหา มันไม่มีอะค่ะ น่าจะเป็นสีชมพูนี้มั้งนะเดี๋ยวดูก่อน ใช่ค่ะ มันไม่มีนะคะ ไม่รู้รสอะไร เดี๋ยวสองอันนี้นะคะ สีคล้ายๆกัน ขอเอาสีชมพูเข้มแล้วกันนะคะ เดี๋ยวเตรียมน้ำก่อน3 2 1เดี๋ยวเราจะไม่กลืนนะคะ แล้วถุงเท้าเน่า ถุงเท้าเน่าค่ะ แล้วถุงเท้าเน่า ไม่กลืนไม่ได้อะเนี่ย คือมันจำเป็นต้องกลืนอ่ะ เอ้ยมัน เหม็นมาก กินแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ โอเคนะคะก็ได้รสสีฟ้านะคะ ก็อันนี้นะคะหยิบมาหนึ่งอัน คือไม่ไหวอ่ะ ถุงเท้าอ่ะ สีฟ้า ไม่น่าก็บลูเบอรี่หรือยาสีฟัน ดูดิกินยังติดเลย นะคะก็จะเป็นยาสีฟันนะคะ เหมือนยาสีฟันคอนเกตเลยเนาะ ก็รสชาติใช้ได้ค่ะเย็นๆหน่อยนะ เดี๋ยวมาดูกัน เดี๋ยวตั้งนะคะ เดี๋ยวได้รสอะไรไปดูกัน ก็ได้รสบลูเบอรี่อีกแล้วค่ะ เนี่ยวะยังเคี้ยวไม่หมดเลย ถุงเท้าเน่านะคะกลิ่นแรงมากเบื่อ ยังติดอยู่เลย น้ำตาไหล โอเคก็มากินนี่กันนะ อันนี้ค่ะเป็นบลูเบอรี่ที่อร่อยมากๆเลยค่ะ แต่มันรสชาติออกแปลกๆ อร่อยค่ะ เดี๋ยวไปดูกันต่อไปกัน นี่นะคะอุ๊ยอุ๊ยตก เราจะแบบเปลี่ยนเป็นชี้แล้วกันเนาะ ชี้นะ ไม่เดี๋ยวเราจะจับตาแล้วก็หยิบนะคะ ได้รสนี้ค่ะ ยังเคี้ยวไม่หมดเลย เหนียวมาก เป็นรสหญ้าหรือไม่แน่ก็จะเป็นเลมอนไลม์นะคะ เอ้ย ใช่หรือเปล่าวะ ใช่หรือเปล่าวะ เป็นรสหญ้าแน่เลย ไม่แน่ก็หญ้าหรือไม่ก็จะเป็นมะนาวนะคะ ยังเคี้ยวไม่หมดเลย โอเคค่ะ ก็มาดูวันนี้กันเลยนะ ฉันรับรู้ถึงบรรยากาศของหญ้ายิ่งนะ อะไรเนี่ย กินหญ้าเหมือนควาย กินหญ้าตีขึ้นสมอง คลิปนี้นานมาก ก็ขอกินแก้นะคะ ด้วยขนมกระดาษนะ กินแก้ด้วยขนมกระดาษดีกว่า มันไม่ค่อยกระดาษนะคะ มันนิ่มมากขนมกระดาษเนี่ย เดี๋ยวแกะเสร็จแล้วมาดูกัน ได้ hardcore มากค่ะก็ได้แล้วค่ะ มันก็ไม่นิ่มนะคะ มันหักไม่ได้นะ หักได้แหละ แต่อันนี้ค่ะ ผ่านไปรษณีย์นะคะ ว้าติดเหงือก นะคะหักไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันผ่านไปรษณีย์มา ที่จะทำให้กรอบนะคะ ก็ แช่ตู้เย็นไม่กรอบขึ้นนะเราว่า เพราะว่าเราทำแล้ว ต้องเอาไปเวฟไมโครเวฟสัก10 วิค่ะ จะกรอบมาก อร่อยมากๆ ส่วนเจลลี่บีนก็คงไม่อยากอีกต่อไปค่ะ ปวดท้อง เดี๋ยวลองกินกับ รสที่แบบน่ากินกันดูนะคะ ลองลุ้นรสอะไรเดี๋ยว เอ๊ะไข่เน่ามันมีให้ลุ้นทุกอันเลยอะเดี๋ยว รสอะไรเนี่ย เอาสีอะไรเดี๋ยว เดี๋ยวดูก่อน เมื่อกี้ดมกลิ่นสกังแรงมาก เอารส สีเขียวว่าดีสุดเนาะ อันนี้รสเลมอนนะคะ กินกับรสแอปเปิ้ล กินกับขนมกระดาษรสแอปเปิ้ลเขียว อร่อยมากๆเลยค่ะ ลงตัวสุดๆเลย ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็บ๊ายบาย ไม่ไหวแล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ อยากให้ทำอะไรนะคะ ก็เม้นใต้คลิปเลย